เสียงเสียงหัวเราะ
เออ
ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับช่อง RenGameDer ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Dragon Blade เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดยุคกลางคล้ายๆ ARK นะครับผมมา
ไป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 
ไป
ทำ quest ทำ quest กัน
ทำ quest ไปทำ quest
Let's go
เอเอ
ตาเอาได้ละ
นะ
กูรีบๆนี่โอเค
กู
อ่ะเสร็จละ
หาหา หาทำเลหาทำเล
กูจะไปตั้งทำเลตรงไหนดีเอ้ยกูตั้งใกล้ๆนี่เลยดีกว่า
ม้าเป็นของกูแล้ว
จะยึดม้าทำไม แต่กูเจอหมาว่ะ
คุณหมา
กูเจอยิ่งกว่าหมาไอ้กูเจอยิ่งกว่าหมากูเจอหมาว่ะ
ตั้ง ตั้งไหนดีตั้งนี้ไหม
กูเจอหมาฮัสกี้อ่ะ
ตั้งนี้ดีไหม
เออ
ไหนมึงอยู่ไหนนี่
เนี่ย
ตั้งเลย <laughs> มึงตั้งมาเลย มึงตั้งจริงไอ้สัส
ไอ้ที่ยังไงอ่ะ
ไหนหมามึงอะ ไอ้หนมกูอยากเห็นหมามึงว่ะ
เจ็บหมาฮัสกี้เนี่ยมาดูดิ
เธอเจอฉัน เขียนภาษาก่อน
ตรงนี้ไม่มีต้นไม้เลยว่ะเดี๋ยวกูมาหาที่ที่มันมีต้นไม้เยอะดีกว่า
ตรงนี้ก็เยอะนะแต่มันต้องเดินไกลหน่อย
กูไม่อยากใช้แรงงานสัตว์ละ
แล้วม้าไปเดินอะไรตรงนั้นนะ
พี่รีบตัดต้นไม้เหรอพี่
รีบรีบรีบทำ quest อยากตี ตี
กล่อง
โทษโทษโทษ
วางไว้วาง
อยากตีกล่อง
อยากกินข้าว
เอ็น
เก็บไงวะอันนี้ ปึ๊บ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 โอเค
กูได้แล้วกูตัดไม้ได้แล้วเว้ย
กูแค่เดินก้าวเดียวกูก็เหนื่อยละ
เธอบ้าหรือเปล่า
ใช่แล้วฉันบ้า
โอ้ยกูตัดต้นไม้ทีเดียวแอปเปิลตกเต็มพื้นเลยว่ะ
แอปเปิลตกทีนี่เจ็บเลยไหม
กูคิดค้นสูตรไอ
คิดออกเลยอ่ะ
แรงโน้มถ่วงเลยอ่ะ กูรู้เลยว่าแรงโน้มถ่วงเป็นยังไงบ้างอ่ะ
คิดไปเลย
เพราะอะไรน้องหัวมันเป็นสี่เหลี่ยมวะ
วันนี้ลืมบอกไปวันนี้ไอเจ้าไม้มันไม่มานะครับผมทุกคน
ไม่ใช่
มันหนี
มันหนีมันไปไหนไม่รู้ของมันมันไม่ได้บอกด้วย
ไปไหนวะ เป็นอะไรก็ไม่รู้
เอ้ามันให้กูทำอะไรเนี่ย
มันให้มึงไออันนี้เปล่าขายของเปล่า
อะไรม้าม้าอะไรสักอย่างอ่ะ กินม้ายังดีกว่าเลย
เธอพูดไม่ดีเลยนะเธอพูดไม่ดีฉันไม่ชอบ
ฉันขอโทษฉันไม่มีเจตนาที่จะพูดอย่างนั้น
โอ้
อะไรเนี่ย
ได้โอ้ได้ฟัก
เอ้ยกูได้ไข่ยูนิคอร์นมา
ได้ฟักใหม่ไง
ใครยูใครยูนิคอร์นอยู่
ฟัก16 ชั่วโมง
ไม่แต่เรากลับมาเล่นอีกทีมันฟักให้เสร็จแล้วนะมันแบบมันฟักเสร็จเลยอ่ะ
ใครยูนิคอร์นอยู่ตรงไหนอ่ะ
กลับมาทีฟักเสร็จเลย
ระวังมันฟักนะ
<laughs>
ใครยู
จริงๆระวังโดนไข่ม้าฟักนะเว้ย
ก็ไม่ใช่ละ เฮ้ยไข่ยูนิคอร์นมันต้องกดตรงไหนวะ
เอ้ามึงก็ไปซื้อดิมันมีนี่มันอยู่มัน tutorial อยู่ไม่ใช่ไม่ฟัง tutorial อะไรเหี้ยน่ะ
ก็มันให้กูชี้ธงแล้วให้เลือกกูเลือกอะไรก็ไม่รู้อะ
ก็ทำตามที่มันบอกไง
บิว
อย่าเป็นเรื่องมากกับมันนะเว้ย
มันให้กูสร้างแต่ชี้ธงเฉยเลยไอ้เหี้ยกวนตีนว่ะ
อย่าไปเรื่องมากกับมันมึงอะไปเรื่องมากกับมันเห็นไหมโอ้ยตัวละครก็ต้องเวล้ 2ไม่เอาตัวละครกูเวลน้อยอยู่
โอ เย่ตัวละครกูเวลศูนย์
รอก่อน ดิฉันกำลังจะสร้างอะไรให้แป๊บนึง
โอ้ย ดิฉันบ้านเธอเหรอ
เนี่ยตั้งนี้แล้วกันใกล้ๆนี่ไง ใกล้ๆ
โอ้ย monster ตีฉันฉันเจ็บ
ลิเนนลิเนนคืออะไรอ่ะลิเนนอ๋อ ลิเนนคือหนังที่ครับเอาเองได้ถ้าไม่หมาป่าเรามีหมาป่าแล้วเราเลี้ยงเอาหมาป่ามากัดมันมาช่วยเรากัดเวลาเราลงดันไม่ได้วะ
ก็หากระดูกให้มันดิ
มึงไปเล่นอีกเกมนึงไปดีไป
บ้านหรือเปล่า นี่เธอพูดไม่สุภาพเลย
ทำไมคุณพูดไม่สุภาพอย่างนี้ครับ
เลิกจะพูดสุภาพกันทำไมวะ
<laughs>
อยู่ดีๆมาพูดสุภาพอ่ะ
ว่าอ่ะฉันเป็นคนดีฉันเปลี่ยนแปลงอ่ะ
อยู่ดีๆมันมีอารมณ์พูดสุภาพกันเฉยเลยวะ
โลกมันเปลี่ยนแปลงฉันเลยต้องเปลี่ยนไปอ่ะ
นี่คืออะไรเนี่ยเคียวไม่มีเคียวด้วยเหรอ ไม่ใช่กูรู้ว่าเคียวอะไรวะ ที่เกี่ยว
จะไปเคี่ยวอ่ะ
เออเคียวเหรอ ไม่ใช่เคียวแต่เป็นเคียวเหี้ยอะไรล่ะ
เกี่ยวเหรอวะ
นี่เจมึงบอกเอามาเอาอะไรวะเอาเนื้อมาให้หมากินเนี่ยมันมีเนื้อขายเนี่ย มีเนื้อขายเนี่ยเห็นไหมเจ
หมามันชอบตี
พูดอะไรอย่าสรรหาพูดไปเรื่อยมันมีจริงนะเว้ย เอาแล้วมันจบคลิปตอนไหนวะเนี่ย เอาคลิปมันจบเองอ่ะ ตอนนี้บ้านก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับทุกคน ผมว่าผมจะสร้างสัก กี่ชั้นดี สามสอง
สองสาม
สร้างบ้านสัก2ชั้นดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยไป
สามดีกว่า
ไอตีบอสตีอะไร
เออ
อะไร
ตีบอส ตีคนเดียวเลย
มึงรอกันดิ
รีบ medium chest key เลยเนี่ยได้แล้วเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวกูตีด้วยเดี๋ยวกูตีด้วยรอกันรอกัน
เออ
ซื้อก่อนแล้วกันซื้อไปก่อน
ขาดแคลนพอดีเลย
ใครมาเต้นนะเจเจมึงเต้นอะไรน่ะไม่ใช่เจเจดิพับมึงเต้นอะไรน่ะ
เรื่องที่อะไร ฉันกลัว
กูต้องหมุนใส่มันอ่ะกูต้องหมุนใส่มันอ่ะ เออตายตาย ตาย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  โอ้ของตกเต็มเลยคุ้มนะเนี่ย
ของกูเต็มเลย
เปิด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  เอ้ยกูได้เท่าไหร่เนี่ยตังบัคเอ้ยได้168ไอพอได้200ทำไมพอได้เยอะจัง
เต็มเลย
ให้นาวใช้300เหรียญเอ้ยก็ไม่เยอะนี่ มันก็ไม่เยอะนี่หว่า โหลดอันนี้คืออะไร material เหรอ อ๋อเครื่องครับ โอเค อย่างนี้สิ ค่อนข้างสบายเลยนะอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เจมาปลูกต้นไม้ไงอ่ะ
ต้องหาธรรมดามา 20เลยเว้ย
กูก็ไม่รู้อ่ะ
เอาไหนเผา furnace เหรอ
เออ
มันมีที่เผา
มันมีที่เผา
นี่ไง can smell
มันมีที่เผาธรรมดากับที่เผาเนี่ย
นี่ไง can smell
ถ่าน
เออ
copper เนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้กูเอานะเอา copper ingot ใช่ไหม
โอ้ copper
เออ
กูทำชุดเกราะที่แม่งใช้ copper โคตรเยอะอะ กูกำลังจะทำอยู่
ตอนนี้มึงเลยเก่งเลย กูจำเป็นต้องใช้ม้าว่ะขอยืมม้าไอ้ม้าแดงมานี่มานี่มา
เก็บหมด
มากูอ่ะ
กูเจอม้าตัวไหนกูขี่หมดอ่ะ
ม้าน่าจะงงนะเดินเดินอยู่ดีๆมีคนมาขึ้นนั่งวันเนี้ย
แล้วประเด็นคือวิ่งตามที่เราสั่งเลยนะ
เออ ไม่มีอ่านไม่มีอะไรเลย
ไม่ขัดขืน
ต่อไปนี้มึงคือม้ามึงคือม้าในการเดินทางของกูเว้ย
ไอ้ม้าสีเขียวม้าใครวะม้าซอมบี้อะไรวะเนี่ย
จีเจอ่ะ เออนั่นไอ้ที่มาที่กูเอามานี่จะมาจีเจป่ะ
ไหนมาด้านนี้
แต่มันจะมีรอยแผลเต็มไปหมดเลยเว้ย
นั่นไม่น่าใช่
bro
ม้าเกมนี้มันม้าหนึ่งดาวเกมนี้มันไม่สมควรเกิดมาเป็นม้าเลยวะ วิ่งแล้วเดี๋ยวแม่งเหนื่อยอ่ะ กูไม่สนใจอ่ะ
มี iron bar
เออ
มีแท่งเหล็กด้วยเหรอ
อ๋อ
ฉันเหนื่อย
มันเหมือนต้องขุดบนภูเขาอ่ะเดี๋ยวกู mark ก่อนภูเขาไหน
อ๋อ ไกลนะเว้ยภูเขาอ่ะ ไม่ใช่ไม่มี กูไม่ขอเลยมั้งขอแค่หนังมันก็พออ่ะ
โอ้ มันไม่มาตีกูอย่างเดียวกูกินแอปเปิลแบบ
ไอ้กูกินแล้วเว้ยไอ้เหี้ยแอปเปิลช่วยชีวิตกูที่กูเลือดกูหมดขีดไปแล้วนะเมื่อกี้ กูแทบไม่ได้ตีไปเลย200วะ มา cast เกมไปด้วยกินข้าวไปด้วย
โอ้โหผสมมา ASMR กับ
เออ
กับ cast เกมอ่ะ
เอ เออ
อร่อยอร่อยกูซื้อข้าวตัดเค้กมา
อืม
พ่อมึงอ่ะไอ้เจ ไอ้เหี้ยอี้พ่อมึงอ่ะ
<laughs> คำรามอะ ซื้อโล่เออเฮลโล
เฮลโลมันจะเอาโล่อ่ะ
แล้วก็โยนโล่ให้ทิ้งด้วยอะ
เออ เดี๋ยวมึงมาเอาคืนให้กูมาหนึ่งเดี๋ยวกูขอคาบของก่อน โอ้ยจีเจสัตว์ อีเหี้ยนักหนาวะ มึงจะอีอะไรนักหนาอีอ่ะ อยู่ดีๆก็อีอีอีเหี้ยอะไรของมึงวะ สัตว์
กูเชื่อว่าเมื่อไหร่กูอี้ตลอดอะ
มาเหี้ยอะไรร้องอีไม่เคยได้ยินนี่เหี้ย มึงก็ต้องขับเอ็นวิวอีกโอ้ย
กูได้ pickaxe มาแล้วกู craft เอง กูทนสุดจะไม่ทนละ craft เองแม่งเลย
อืม เนี่ย ไม่ทำเหมือนคนไม่เหมือนหายใจไม่ออกอ่ะไอ้สัตว์
<laughs>
ทำเหมือนคนหายใจไม่ออกอ่ะไอ้เหี้ย
ไปจะบ้านะ
กูเคยหายใจไม่ออกรอบหนึ่งละ
อืม ทำมาเนี่ยนะ
กูหายใจไม่ออกสัก กูหายใจไม่ออกมาสักประมาณ3 ชั่วโมงอะตอนนั้นอะ
อ๋อคือตอนนั้นมึงหายใจทางผิวหนังเอา
แบบ
บ้าปะวะพวกมึงเนี่ย
ก็กูเก่งอ่ะ
ฮะ บ้าไหม
บิบ้า
เออ
โอ้
เออ
เหี้ยนี่มันทำอะไรของมันนักหนาวะเจเจมากูเอาของมาคืนมึงละ
ไม่ต้องมาคืนละเอาไว้ขายเลยไป
โอเค โอเค เออกูได้ pickaxe ดีกว่าแล้วกูจะมาคืนมึงอ่ะ
ค้าใหม่ละ ก็นึงมัน warp ไหมวะก็นึงกดตัว M กด เอ้ามันกลับไงวะกูจำไม่ได้เอ้ยอะไรมันตกวะ
ไอ้กูได้เอ้ยเดี๋ยวม้ามาจากไหนเนี่ยกูได้ pickaxe ใหม่มากูขอลองไปขุดอะไรหน่อยดิ มาอี เอ้า โอ้
ทดลอง warp
การทดลองม้า อ๋อ ยิ่งอุปกรณ์ดียิ่งตีไวขึ้นโอเค
กูรู้ละ
เออ
กูรู้อุปกรณ์ดีไม่ใช้
รู้
stamina น้อยลง
โอ้โหขอโทษครับ
กูคาบขวานหรือคาบดาบเลย
ครับ เอาไว้ตัดต้นไม้ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาคราฟดาบทีหลัง
โอ้ลูกพี่เราก็ฉลาดดีเนาะ
<laughs> มึงบ้ากูโง่ไอ้เหี้ย
เป็นลูกพี่คิดว่าลูกพี่
มึงว่ากู มึงว่ากูโง่ไอ้เหี้ย
เอ้ยดิกูเริ่มพูดว่าลูกพี่เราโคตรฉลาดเลย
ลูกพี่คิดว่าลูกพี่ฉลาดเหรอครับ ฮะ
เผลอด่าลูกพี่เราฉลาดละสวยละลูกพี่เราจะเอาคืนตรงนี้เนี่ย
ใช่ไหมเออ
เออ
กูต้องซื้อกล่องแล้วไอ้เหี้ยโคตร
เดี๋ยวเจเจอ่านม้ามันทำอะไรได้ปะ
ตกแต่ง
ใช่เหรอ
อืม
ไอ้มันมีตรงไหนบ้างวะ
เอ้ย
<laughs>
<laughs> เสียงเสียงหัวเราะ
อะไรของมึง
มึงเสียงหัวเราะมึงเมื่อกี้โคตรเหี้ยเสียงหัวเราะมึงแบบอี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 
เอ้ยไม่ได้กูขอซะ เอ้ยกูไปหาที่ไอ้นี่กับเมื่อกี้ที่สิกกูบอสอ่ะ เฮ้ย
Let's go let's go let's go
เปิดแล้ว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 
โดนไปเลยโดนไปเลยโดนไปเลย
อ้อยอ้อยอ้อย เออขอบคุณที่เต้นให้กู
พอแม่งบักเต้นนะเฮีย เก็บหนังก่อนเก็บหนังก่อน
เป็นสีสันเป็นสีสัน
กูขอดูดิกูซื้อของมามันมีอะไรบ้างวะ
ทำไมไอ้จีเจมันชอบคำรามวะ
อันนี้
ถ้าคนดูถ้าคนดูรำคาญคนที่ชื่อว่าจีเจกดหนึ่ง
สรุปกดหนึ่งเต็มเม้นเนาะ ไอ้เราไปต้นไม้กูต้นไม้เป็นแม่งมันเป็นป่าหัวโล้นกูสงสารมันเราปลูกมันยังไงวะกูอยากปลูกป่ากูสงสารมันโล้นหมดเลยอ่ะ
ครับ
แคนาดากูขอขี่แคนาดาก่อนแคนาดามองหน้าทำไมแคนาดา เอ้ยเดี๋ยว
ถามแคนาดาดิ
กูเจอมัวว่ะ
มั่ว
กูเจอมัวมันเป็นม้าลายบัว
ฮาวอะฮาวอะเออฮาวอะ
เออ แล้วกูไปตีเหี้ยอะไรกูอีกวะ
เอากางเกงมาใช้กิน
ราคาเดี๋ยวผมขอไปศึกษาทำ EP หน้าดีกว่า
เอาเลย
มันสร้างไม่ได้อะมันสร้างไม่เป็น
เอาเลย
เออ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของพวกเรานะครับคลิปจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวอาจจะมีตอนต่อไปนะถ้าสมมติว่าไอ้ไม้มันกลับมาอาจจะมีตอนต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย